สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะกันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงสัปดาห์ทีมชาตินะ ก็จะเตะกันจริงๆแบบเยอะๆเลยก็ จะเป็นตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ถึงบอลจะน้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของทัศนฟุตบอลครับ เรื่องของทีเด็ดก็เหมือนเดิมครับ จัดมาให้ 2 คู่ประจำวันอยู่แล้วนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับ ไปดูที่ฟุตบอลบราซิลครับ จะเตะกันในช่วงเช้าเลยนะ จะเป็น 7:30 น.โครินเธียนเจอกับบาเอียนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเรื่องของ ชื่อชั้นทีมศักยภาพทีมค่อนข้างจะหนีกันอยู่เยอะเหมือนกัน เพราะว่า โครินเธียนถือว่าเป็นทีมใหญ่นะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังผลงานจะสะดุด มายาวๆเลยนะ ไม่ชนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ชนะแค่1เกมนะครับ ตลอด5เกมหลังสุด แต่ว่าไม่แพ้เลยนะ เป็นการเสมอถึง4เกมนะครับ แต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ดีนะผลงานค่อนข้างโอเค เพราะว่าไม่แพ้ใครมาติดต่อกันยาวนานถึง 9 เกมติดต่อกันนะ ในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วนบาเอียนะครับ ผลงานก็ ค่อนข้างจะ แย่นะครับ ชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับ จาก 8 เกมหลังสุดแล้วก็ส่วนใหญ่ชนะไปทางแพ้ซะด้วยนะครับ เกมรับเหมือนจะยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ เกมรุกก็ถือว่าค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วปอนด์ต่อปอนด์นะครับโครินเธียนค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะแล้วก็ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ค่อนข้างได้ลุ้นเลยนะกับราคา 0.75 นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโครินเธียนน่าจะเก็บ3แต้มได้ แต่จะชนะขาดเพื่อกินเต็มหรือกินครึ่งเนี่ยก็ต้องลุ้นกันนะครับ ผมยังให้มองที่ โครินเธียนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลไทยลีกบ้านเรานะครับ รอบเย็น 6 โมงนะไปดูคู่ที่ผมคิดว่าน่าจะใสๆเลยนะ น่าจะเป็นคู่ระหว่างโปลิศเทโรกับ ชลบุรี FC นะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของคุณภาพทีมชื่อชั้นก็ถือว่าแตกต่างกันแล้วนะ ผลงานด้วยตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆนะครับ ชลบุรีอาจจะแพ้มาในเกมล่าสุดต่อเชียงราย แต่ว่าก็ถือเป็นเกมที่สู้ได้ดีนะครับ ผลงานภาพรวมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ มีชนะขอนแก่น 7-0 ชนะหนองบัวพิชยะ 3-1 แล้วก็ไม่แพ้ใครมา ก่อนจะเจอกับ เชียงรายอ่ะ4เกมติดเลยถือว่าผลงานดีตอนนี้อยู่หัวตารางนะครับมี8คะแนนจาก5เกมนะครับ ส่วนโปลิศเทโรกำลังระส่ำหนักเลยตอนนี้เป็นดับบ๊วยนะครับมี2แต้มจาก5เกม ยังไม่ชนะใครนะครับเป็นการแพ้3เสมอ2เกมรับ เสียประตูการันตีแล้วว่าเสียทุกเกมอยู่แล้ว และวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการรับมือชลบุรีที่เกมรุกโดยธรรมชาติอยู่แล้วคิดว่าน่าจะโดนอีกเหมือนกันนะผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยชลบุรีไม่น่าพลาดหรอกนะกับการเก็บ3แต้ม ราคาเปิดมาก็ได้รู้เลยเหมือนกันนะให้ชลบุรีถูกไปต่อที่ 0.5 ก็เชื่อว่าอย่างน้อยหนึ่งลูกที่ต้องการน่าจะมาในวันนี้นะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับ2คู่ก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของโครินเทียนแล้วก็ ชลบุรี FC นะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ